จากกรณีที่พรรคเพื่อไทยออกมาโจมตีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และนายสุภรณ์ อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายสุภรณ์ อัตถาวงศ์ได้ออกมาตอบโต้ว่าเห็นใจนางสาวอรุณีกาสยานนท์โฆษกพรรคเพื่อไทยที่ถูกผู้ใหญ่ในพรรคเขียนข่าวให้ออกมาพูดว่าพลเอกประยุทธ์ทำงานมา7 ปีสู้โจไบเดนทำงานวันเดียวไม่ได้ ทั้งๆที่ไม่ได้ศึกษาเนื้อหาการทำงานของรัฐบาลเลยเอาแต่สร้างวาทกรรมทำงานไม่มีองค์ความรู้นี่แหละจึงจะต้องสมควรเป็นฝ่ายค้านตลอดชีพ ด้านนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ออกมาก็กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์ใช้ให้ตนออกมาตอบโต้นั้นยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับนายก แต่ในฐานะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่ต้องชี้แจงถ้ามีใครมากล่าวเท็จสร้างเรื่องใส่ร้ายนายกรัฐบาลในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง นายอนุสรณ์ไปรวบรวมตัวเลขการใช้งบประมาณ7 ปีมาแต่ทำไมไม่ลงรายละเอียดให้ชัดว่ารัฐบาลที่ต้องใช้เงินอย่างนั้นเพราะมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่รัฐบาลเพื่อไทยทำล้มเหลวเอาไว้มากมาย รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ต่างจากรัฐบาลเพื่อไทยกู้เงินเราใช้งบประมาณเพื่อช่วยค่าครองชีพประชาชนและกระตุ้นเศรษฐกิจแต่รัฐบาลเพื่อไทยใช้เงินไปเพื่อโกงและเอาเข้ากระเป๋านายใหญ่นายหญิงและคนใกล้ชิดและการที่นายอนุสรณ์ออกมาบอกว่าถ้านายกใช้คนต้นทุนติดลบมาอยู่ใกล้ตัวคอยแก้ต่างให้มีแต่จะทำให้ตัวพลเอกประยุทธ์มอมแมมหากที่พูดถึงนั้นหมายถึงตนเองก็ขอบอกกับนายอนุสรณ์ว่าตนยังทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองคิดดีทำดีต่อประเทศชาติและประชาชน นายสุภรณ์ได้กล่าวถึงนายการุณโหสกุลสสกทมพรรคเพื่อไทยที่ออกมาโจมตีว่าเป็นคนเนรคุณ อยากบอกว่าไม่เคยคิดเนรคุณใครไม่ว่านายทักษิณหรือนางสาวยิ่งลักษณ์ไปถามดูได้เคยนึกว่านายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์จะทำเพื่อประชาชนเพื่อประชาธิปไตยแต่พอทำไปเริ่มเห็นธาตุแท้ว่าเป็นนักการเมืองที่เอาประชาธิปไตยมาเป็นข้ออ้างเพื่อแสวงหาผลประโยชน์และความร่ำรวยจึงถอยห่างออกมาถ้านายการุณจะกล่าวหาว่าเป็นคนเนรคุณก็ยอมเป็นคนเนรคุณเพื่อขัดขวางไม่ให้ใครมาโกงบ้านกินเมืองและหากินบนหลังชาวนาอีกต่อไป ยอมเป็นคนเนรคุณเพื่อรักษาผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชน
ก็อยากจะฝากบอกถึงริ้วล้อ ของเจ้านายใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดหรือคุณเก่งการุณโหสกุล โดยเฉพาะคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดวันๆไม่ทำอะไรครับนี่จะจ้อรายวันเหมือนคนตกงานนะครับ สิ่งที่คุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดพูดทุกวันทุกวันทุกวันยิ่งจะทำให้พรรคเพื่อไทยตกต่ำ นะครับพรรคแตกแยก ผมเคยเตือนถึงท่านหัวหน้าพรรคสมพงษ์อมรวิวัฒน์มาแล้ว ว่าให้ระวังคนคนนี้ ยิ่งพูดมากรายวันพรรคจะแตกแยกพรรคจะเสียหายพรรคจะตกต่ำก็เป็นอย่างที่ผมพูดไหมครับ ส่วนคุณเก่งการุณนะครับ เก่งไม่สมชื่อแล้วครับก็ดีแต่พูดนะครับ ดีแต่กล่าวหาคนอื่น กล่าวหาว่าผมเนี่ยนะครับเนรคุณ ผมยอมรับว่านะครับ ถ้าผมจะเนรคุณคนที่โกงกินบ้านโกงกินเมืองนะครับ ผมก็ยอมเป็นคนเนรคุณแหละครับ เพราะว่าผมจะไม่ยอมเป็นทาสหรือเป็นสมุนให้กับคนที่โกงกินบ้านโกงกินเมืองนะครับ เพราะจุดยืนของแรมโบ้ก็คือการนะครับต่อสู้เพื่อรักษาผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติประชาชน จะไม่ยอมให้ใครมาโกงภาษีอากรของพี่น้องประชาชน
ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube matichon TV ครับ การเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ